สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วครับโดรนทำงานแล้วครับ หลังจากที่ทานเบิดไปเป็นอาทิตย์ อันนี้อยู่ในเขต นิคมอุตสาหกรรมอมตะนคร ครับผมชลบุรีครับ เบรกไอ้คันไอ้เต้เต้ห้างบ่
โอ้เกียด ทางยิ่งกว่า ของพ่อพูดอีก
เอ้าห้างแล้วมันเป็นหยังคือเบรก
โอ้ผมงัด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 ทุก
มันคือเบรกอยู่ดีกว่า
อยู่ดี
บักเต้อยู่ดีกว่าเด้
เบรกเต้มันนิ่มมันระบบมันดีกว่า
เออ
เบรกพอพูดเบรกไปแล้วแข็งเลย แต่บักเต้เบรกไปรู้สึกว่ามันสินิ่มกว่าแต่พอกดลงจำๆแล้ว
อืม
มาที่นี่ผมถ่ายเลย100%เลย แม่ปั๊มตัวหน้าแม่ปั๊มตัวหน้า ข้างคนขับตัวหน้าข้างคนขับแม่ปั๊มนะหัว แค่นั้น ก็ มันดีใจเลยมันถึงซื้อขนมไม่ผมเลย ผู้ฟังเยอะว่ะ
อ้าวมีหยังค่อยดูแลกันไป
ถ้า 50-50อาจจะมี ปัญหาแต่ธรรมดาผมก็ปลอดภัยดีอยู่พี่
ครับ โอ้แต่ว่าสนามงามพี่น้อง กว้างขวางขนาด
เดี๋ยวล่ะเบอร์ยังล่ะเบอร์10
ว่าเล่นใส่โต๊ะจีนเด้ หม้องจอดรถก็กว้างขวางครับพี่น้อง มาได้เลยครับ สะดวกสบายครับ ห้องน้ำดีครับ น้ำท่าน้ำวังหม้องอาบน้ำอาบท่าเราก็สะดวก สบายครับ มามื้อแรกก็ถือว่า ส่ำว่าได้พักผ่อนกันเต็มที่อะครับปกติเราที่บ่ได้ มากรุงเทพเนี่ยปรากฏว่าเราที่บ่มีน้ำ บ่มีท่าบ่มีห้องน้ำบ่มีหยังมันนี้รู้สึกเมื่อยเพลียในตัวนะครับ แต่ตอนนี้โอ้มามื้อแรกโอเคทำงานไปช่วย สุดยอดเลยครับ อย่างก็จัดเตรียมไว้รอรับ พี่น้อง FC เบิดแล้วครับเนี่ย อันนี้มัดไว้เล่นๆซื่อๆเด้อ รอให้เขาเล่นจังปลดนั่นบ่ ใครมัดตอนนี้ก็มัดใส่ทัดแล้ว แม่นครับ ยังไม่เอาขึ้นนอกตอนเนี้ย ครับซอยได้อยู่
ธรรมชาตินั่นแหละเขาเล่นได้เลยดิ
บ่แต่ที่จริงเขาต้องมัดใส่ขาหน้าอันอยู่ใต้ทัดพวกเนี้ย ก็บอกเพิ่นไว้ท่านว่า มัดไว้เนี่ยไว้วางเครื่องชั่วโมงเนี่ยก่อนน่ะก่อนเครื่องปั้นนี่ปั้นเนี่ย
ผมเคยมาไปตรงนั้นน่ะเขาเล่นได้เบิดขึ้นเลย บอกเขาเล่นได้ เขาเล่นได้อีนี้
ผู้ใดบ่แล่นขึ้นมามัดอ่ะ ช่วงเขาฟักเขารับ
มันมีบาร์พร้อมน่ะเขาเล่นได้สบายเลยแต่เขานอนในกลาง
ผมตัดไม้อยู่ได้ล่ะ
นี่เสียน้อยก็ยุคกลาง
อันเส้นใหญ่มันหึกโพด
แต่ทุกคนประเมินว่ามันบ่ปลอดภัยอยู่มันปลอดภัยมันมาปลดออกไหม
แต่ตอนนี้ก็ save ไว้ก่อนแล้ว
ได้เขาต้อง save หน้าที่เขาด้วย
ครับ save ก่อน save ก่อน
จบเลยเขาไป นอนสบายเลย
ไปตัดเส้นน้อยไหมอีกบ่
ว่านี่เสียน้อยอยู่เนี่ย
เอ๊ะเส้นน้อย ครับ เพราะว่ามันทรงลมวีวีครับทะเลอยู่พี่นะครับทะเลอยู่นี่ โอ้ยวันที่ชวนกันไปบางแสนพักตั้ง4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงพี่น้องให้บ่มีประโยชน์เลย ไปเที่ยวบางแสนแน่ รถไอ้แก๊บมีแต่รถเก๋ง บ่มีรถกระบะ ถ้าว่า คันนี้ไปเฉพาะตัวเจ้าของไปสองคนสามคนลูกน้องมันก็ที่ จั่งใดอยู่ ถ้าบ่ได้ก็คือบ่ได้ไปนำกันเบิดดีกว่า สบายใจดี คนหนึ่งไปคนหนึ่งอยู่เป็นจั่งใดบุ ครับแต่ถ้าเราเอิ้นมาแล้วสมัครใจว่าสิอยู่ล่ะบ่ไปดอกเมื่อยเพลีย ขับรถหิวนอนอิหยังก็อันนั้นก็สุดวิสัยครับ แต่ถ้าที่ไปแล้วบ่มีหม้องขึ้นไปนำ ก็เลย เอาดีกว่า โรงงานอุตสาหกรรมยาวๆเลยครับ มื้ออื่นก็ระยองก็ถือว่าได้พักผ่อนอีกมื้อหนึ่งครับ60 กิโลนึงก็แล่นไปก็จวดก็ลงเลยครับแป๊บเดียว จวดจาดฟาดเสียมเลย เก็บจากนี่ตีสองตีสองเพราะว่า ระบบแสงสว่างโอเคครับ มื้อแลงมี ระบบไฟแสงสว่าง บ่รู้ว่าฮอดยามเพิ่นสิเปิดให้เราบ่แต่ถ้าเปิดนี่ เก็บบ่เกินตี 5รถเลื่อนออกไป6 โมง บ่เกิน6 โมง 10 6:20ฮอดนั่นเพราะว่าต้องมื้อนี้ต้องเติมน้ำมันอีก ครับ ไปฮอดก็เว้ากันตกลงกันแล้วว่าที่ลงเลยครับ หรือผู้ใดหิวข้าวที่กินข้าวหรือจิต้มมาม่าอันนั้นแล้วแต่ความสะดวก แต่ก็ เหตุผลก็คือที่นำเลย เสี่ยนนท์มาแล้วครับ โอ้ลมข้างเทิงวีวีเลยพี่น้อง ภาวนาว่าแต่อย่าตกซะแหละ ครับนี่ครับ หน้าที่ของแต่ละคนนี่ตาเนียนยืนไฟเสร็จแล้ว ต้องไปเอาข้าวเอาน้ำไว้ครับ ไปให้ทีมงาน หมู่ที่เขาที่กำลังต่อสายไว้สาย ลากสายฟืนสายไฟครับ ครับเราต้องแบ่งแผนกชัดเจนครับ นี่ครับขึ้นมามัดเสียบ บอสมัดข้างเทิงเลยเด้อ ข้างเทิงนี่กำลังกว่า โอ้มื้อนี้ได้อาบน้ำอาบท่าตะเวนพี่น้องแล้วเร็วครับ ประมาณนี้ ครับ สวัสดีครับ